สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมการ ร่อนมูลไส้เดือนที่บ้านสวนเดือนรักดิน เป็นฟาร์มเลี้ยงไส้เดือนนะครับ ลองมาชมกัน อันนี้ก็คือมูลไส้เดือนที่เขา ตัวไส้เดือนได้ได้กิน bedding หรือ ขี้วัว ที่เราเลี้ยงด้วยขี้วัวนมนะครับ นี่นะครับ อันนี้ได้ละเรียบร้อยเราไปทำการร่อนเลยครับ เมื่อเรา ดูแล้วเนี่ย คือมัน มันลงไปถึงข้างล่างละ เราทำการร่อนได้เลย ตัวเขาอ้วนอวบสมบูรณ์มาก นะครับ วันนี้เราจะมาร่อนด้วยตะแกรงร่อน นะครับ ขนาดเล็ก ไม่ได้ใช้มอเตอร์ อ่า มามีหล่นแป๊บหนึ่งนะครับ ไม้นี่เอาไว้เคาะนะครับ ส่วน มูลไส้เดือนเราเอามา ลงกระบะนะครับ ปาดได้เลยนะครับ มีทั้งตัวแล้วก็มูลจากไส้เดือน ที่เขากินเรียบร้อยละ ปาดเพื่อคัดแยกระหว่างตัวกับ มูลของเขานะครับ ฝา ดูเลยนะครับ ก็ร่อน ค่อยๆทยอย ตัดเขาลงไปใน ตะแกรงร่อนนะครับ ดีอีกนิดนึงคือเพิ่มช่วยตีเขาจะได้ออก ง่ายๆนะครับ ค่อยๆ เนี่ยครับ ก็ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของมูลไส้เดือน ที่เราร่อนแล้วนี่คือมูลไส้เดือนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับมีน้ำหนักแล้วก็ ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นตัวนะครับกับ กาก หรือขี้วัวบางส่วนที่ติดเข้าไปนะครับ ตัวเยอะมากเลย ดูนี่นะครับ นี่คือตัวนะครับ นี่ บางตัวก็ซนนะครับบางตัวก็เรียบร้อย